เป็นลมพิษหลังคลอดเป็นอันตรายไหมและสามารถให้นมลูกต่อได้หรือไม่สำหรับลมพิษหลังคลอดนะคะเกิดขึ้นได้ค่ะกับคุณแม่หลังคลอดบางคนนะคะไม่ได้เกิดกับทุกคนเพราะขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนและก็ฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มีการเปลี่ยนแปลงทำให้ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยอาจจะลดต่ำลงบ้างทำให้เกิดภูมิแพ้กับผิวหนังได้เพราะผิวหนังของเรานะคะเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกสามารถสัมผัสนะคะกับสิ่งรอบนอกรอบตัวได้ทำให้เกิดอาการลมพิษหรือว่าผื่นแพ้ได้ง่ายนั่นเองค่ะสำหรับอาการเป็นลมพิษถ้าไม่ได้เป็นมากไม่ได้เป็นรุนแรงนะคุณแม่ก็ไม่ต้องปฏิบัติตัวใดๆเพียงแต่หลีกเลี่ยงสิ่งที่จะทำให้เกิดลมพิษมากขึ้นเช่นหลีกเลี่ยงการอาบน้ำอุ่นจัดๆหรือค่อนข้างไปทางร้อนนะเพราะทำให้เกิดผิวหนังแห้งแล้วก็เกิดอาการแพ้ได้ง่ายค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงการเกาการถูเพราะว่าทำให้คุณแม่เป็นไงคะผิวแตกผิวแห้งเกิดติดเชื้อเกิดอักเสบขึ้นมาได้แล้วก็ควรที่จะมีการดื่มน้ำให้พอนะคะเพียงพอแล้วก็มีการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อที่จะเสริมภูมิต้านทานของเราเนี่ยค่ะให้แข็งแรงมากขึ้นนอกจากนั้นการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะโดยเฉพาะกลุ่มพวกโปรตีนนะคะให้หลากหลายอาหาร5หมู่ให้หลากหลายจะช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายหากเป็นผื่นลมพิษมากขึ้นนะคะทาคาลาไมด์ก็ได้ค่ะสามารถให้นมลูกได้นะแต่ถ้าจะต้องใช้ยาทาบางตัวเนี่ยควรที่จะปรึกษาคุณหมอหรือว่าเภสัชกรเพราะยาทาบางตัวก็อาจจะส่งผลกับคุณแม่ลูกอ่อนที่กำลังอุ้มลูกอยู่หรือคุณแม่ที่เลี้ยงลูกให้นมลูกอยู่นะคะก็อาจจะส่งผลได้เพราะฉะนั้นควรจะดูแลรักษาผิวให้นุ่มชุ่มชื้นอยู่เสมออาจจะทา baby oil ทา oil ทาโลชั่นหรือทาพวกมอยเจอไรเซอร์ก็ได้เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยค่ะนุ่มชุ่มชื้นอยู่เสมอนะถ้าหากเป็นมากคันมากเกามากนะควรที่จะปรึกษาคุณหมอจะดีกว่าไม่งั้นเกิดเป็นไงคะจากแค่ลมพิษผื่นธรรมดาเกิดการอักเสบติดเชื้อขึ้นมาได้แล้วก็ยาที่ทานแนะนำว่าควรปรึกษาคุณหมอนะคะอย่าซื้อยามาทานเองเพราะยาบางตัวนะคะโดยเฉพาะยาพวกกลุ่มสเตียรอยด์ที่รักษาเกี่ยวกับลมพิษผิวหนังเนี่ยค่ะอาจจะส่งผลต่อน้ำนมทำให้คุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยค่ะลูกอาจจะได้รับนะคะสเตียรอยด์จากคุณแม่ยากินหรือยาทานะคะที่ผ่านทางน้ำนมไปได้เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องรักษาก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นมากขึ้นเป็นไม่หายก็ควรที่ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรจะดีกว่าค่ะ